สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จัดงาน Thailand STEM Festival 2016 ภายใต้สโลแกน STEM สุดฮอต robot สุดฮิต ที่มุ่งเน้นปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ให้เป็นไปตามแนวทาง STEM ศึกษา โดยให้นักเรียนได้บูรณาการความรู้ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรม ไปใช้เชื่อมโยงและแก้ปัญหาในชีวิตจริง ร่วมมือกันแก้ปัญหาสร้างสรรค์ผลงาน และนวัตกรรม เตรียมพร้อมก้าวสู่อาชีพในอนาคต
ทางกระทรวงศึกษาได้ตั้งเป้าว่าจะขยายการเรียนการสอนในรูปแบบที่มีการจัดกิจกรรมของสเต็มเนี่ยให้ครบทุกโรงเรียนนะภายใน 5 ปีนะโดยมีสสวทเนี่ยก็จะเป็นแกนหลักนะครับก็อยากให้ทั้งครูแล้วก็นักเรียนผู้ปกครองมาดูการจัดกิจกรรมสเต็มศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับจะได้เอาไปประยุกต์ใช้และตามบริบทของแต่ละโรงเรียนก็เชิญชวนนะครับ
เราจะมีเวิร์กช็อปโดยทูต STEM ซึ่งเป็นผู้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ นั่นก็คือมาสร้างแรงบันดาลใจ บอกว่า STEM มีสาขาอาชีพที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นก็จะมีฐาน hands-on คือนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
กับผมก็อยากจะขอเชิญชวนคุณครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านนะครับนำความรู้ทางสาขาอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และก็กระบวนการทางวิศวกรรมมาเป็นตัวคำนึงในการจัดการเรียนการสอนให้มากขึ้น เพราะว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้
นวัตกรรมตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ชนิดหนึ่งมีต้นแบบมาจากเครื่องบิน เราสามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบที่ประกอบเองของทางโรงเรียน ซึ่งจะมีการตกแต่งเพิ่มเติม ตัวนี้ทั้งสามารถถ่ายภาพวิดีโอ ใช้งานเปิดการวิทยุปล่อยของ ปล่อยพลุปล่อยควัน สามารถจัดการได้ทุกรูปแบบ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี